สวัสดีค่ะนักเรียนป .4 ทุกคน วันนี้เรายังอยู่ในเรื่องของทศนิยมนะคะ ให้หนูทำลงในสมุดนะคะ เขียนวันที่เลยค่ะ วันศุกร์ที่ 13 สิงหาคม พศ 2564 นะคะ จากนั้นขีดเส้นใต้แล้วขึ้นคำสั่งเลยค่ะ จงเขียนเลขทศนิยมตามคำอ่านต่อไปนี้นะคะ มาดูข้อที่ 1 กันคราวที่แล้วเนี่ยเราได้ตัวเลขไปแล้วเขียนคำอ่านถูกไหมคะ แต่คราวนี้เราจะมีคำอ่านแล้วให้นักเรียนเขียนตัวเลขนะคะ ข้อที่ 1 32.108 นะคะ 32.108 ให้ดูตรงกลาง ตรงกลางคือคำว่าจุดนะคะ มันจะแบ่งเป็นสองฝั่ง ฝั่งแรกคือหน้า ถูกไหมหน้าจุดยังจำได้หรือเปล่า หน้าจุดใช่ไหมคะ เนี่ยมันอยู่หน้าคำว่าจุด อีกฝั่งหนึ่งเราจะเรียกว่าหลังจุด คือเป็นคำที่อยู่ข้างหลังคำว่าจุดนะคะอ่ะมาดูอันแรก หน้าจุด อ่านตามหลักยังจำได้ไหม32 ก็ใส่ไปค่ะ 32 ต่อมาเจอคำว่าจุดก็ใส่จุดนะคะ ต่อมาหลังจุดเราอ่านเรียงทีละตัวถูกไหม ตัวแรกดูค่ะ 1 ก็ใส่เลข 1 ต่อมา 1 แล้วก็ 0 ก็ใส่เลข 0 ค่ะ ต่อมาเลขอะไรเอ่ย 8 ถูกไหมเขียนตามคำอ่านเลยนะคะ เวลาทำให้หาคำว่าจุดก่อนเลย แล้วดูอันไหนอยู่หน้าจุด อันไหนอยู่หลังจุดนะคะ ไม่ยาก ไม่ยาก อ่ะ โอเค อันนี้ครูไม่ลบแล้วกันเนาะ ตรงขีดเขียวๆ อ่ะ ลบเลยก็ได้ <laughs> ขอโทษค่ะ แต่ข้ออื่นจะไม่ลบนะ เวลาทำหนูไม่ต้องขีดแบบครูมาให้นะคะ ไม่ต้องนะ อ่ะ ดูข้อที่2 หาคำว่าจุดก่อนเหมือนเดิม โอเค คำว่าจุด หน้าจุดคืออะไร หน้าจุดคือ 120 ถูกไหมคะ ใส่เลขไปเลยค่ะ 120 เจอคำว่าจุดใส่จุด หลังจุดค่ะ หลังจุดตัวแรกคือคำว่าอะไรเอ่ย 0 ใส่ 0 ต่อมาคือคำว่า 5 ใส่เลข 5 ไปค่ะ โอเค ไม่ยาก ต่อมาดูข้อ 3 หาคำว่าจุดก่อน โอเค แล้วดูหน้าจุดค่ะ เขาเขียนว่าอะไร 3,050 ก็เขียนไปเลยค่ะ 3,050 เขียนแบบนี้ถูกไหม เขาไม่มีหลักร้อยนะคะ เขาบอก 3,050 ก็เป็นแบบนี้ ต่อมาเจอคำว่าจุดใส่จุด หลังจุดค่ะ เขียนเรียงทีละตัวเลย เจออะไรบ้าง 4 5 8 0 9 นี่เลย แบบนี้นะคะ ไม่ยากเนาะ ให้หาคำว่าจุดตรงกลางก่อนนะคะ แล้วดูหน้าจุดคืออะไร หลังจุดคืออะไรนะคะ ใส่ให้ถูกต้อง ง่ายๆค่ะ สำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ